5 นาทีปีศาจแดงสนับสนุนโดย แรงสุดขีด สปีดเร้าใจ New SuzukiSwift POWER YOU UP! FIFA Online 4 Anniversary เทศกาลความสุข สนุกทุกสนาม แจกหนักจัดเต็มกันได้ที่ FIFA Online 4 เกมฟุตบอลออนไลน์ฟรีบน PC และมือถือได้แล้ววันนี้ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ เตรียมตัวให้พร้อมนะครับ เรือแฟนจัดหนักจัดเต็มทัวร์แดงเดือด ลุ้นเชียร์ปีศาจแดงติดขอบสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดตุลาคมนี้สนใจ add ไลน์เลยครับ @realfan789 เปิดตัวแล้วนะครับ คอลเลกชันที่ 3 ของ Red Store by ดูบอลกับ แนท This is my club ทั้งสีดำและสีขาว ผ้านุ่ม งานสกรีนเนียนทนทาน แต่ที่สำคัญที่สุดนะครับ รายได้ส่วนหนึ่งจะนำไปซื้อเสื้อ PPE ให้กับทีมแพทย์ และพยาบาลที่โรงพยาบาลแหลมฉบังจังหวัดชลบุรี ไม่ว่าจะยากลำบากแค่ไหน แต่พวกเราทุกคนจะสู้ไปด้วยกัน ถ้าไหนสนใจทัก Inbox ไปที่เพจ Red Store by ดูบอลกับแนทลิงก์อยู่ที่ด้านล่างนะครับ เพราะปีศาจแดงคือหัวใจของพวกเรา สวัสดีครับ ต้อนรับท่านเข้าสู่ 5 นาทีปีศาจแดงติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดใครที่อยากจะพูดคุยแลกเปลี่ยนทัศนะกับเพื่อนๆคอเดียวกันในเรื่องปีศาจแดงนะครับ ผมฝากลิงก์วิทยาบังคลับ Open Chat ด้านล่างนะครับ และท่านไหนอยากจะช่วยสนับสนุนช่องดูบอลกับแนทผมเปิดรับสมัคร Membership แล้วเพียง 80 บาทต่อเดือนนะครับ เพียงท่านคลิกปุ่มสมัคร หรือว่าปุ่มจอยด้านข้างปุ่ม Subscribe ขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับที่ช่วยทำให้ช่องดูบอลกับแนทนั้นเติบโตขึ้นต่อไปอย่างยั่งยืนนะครับเหมือนกับการคืนกำไรกับแฟนๆทุกคนเลยนะครับกับ 4 ประตูที่ยิงใส่เอเวอร์ตันในเกมอุ่นเครื่องนัดสุดท้ายผมคิดว่าความชื่นใจของแฟนๆคงจะเป็นการได้เห็นนักเตะชุดใหญ่เกือบ 75% กลับมาลงเล่นกันพร้อมหน้าพร้อมตาเลยนะครับ อย่างน้อยเนี่ยทุกท่านก็คงจะเห็นด้วยกับผมว่าการได้แฮร์รี่แม็กควายกลับมายืนเป็นตัวจริงร่วมกับบรูโน่ เฟอร์นันเดสทีมมีวิธีการสร้างเกมต่อบอลแล้วก็เข้าทำเยอะขึ้นมากเลยครับทำให้ทุกคนเริ่มตื่นเต้นว่าเกมที่จะพบกับลีดส์ยูไนเต็ดเนี่ยถ้า 2 นักเตะใหม่อย่างราเฟลวารานและเจดอนซานโชมามีส่วนร่วมกับทีมอาจจะแค่เป็นตัวสำรองก็พอละแต่ว่าได้มีโอกาสมาเล่นกับเพื่อนๆเนี่ยทีมจะแข็งแกร่งขึ้นมากขนาดไหนครับเกมนี้ทีมได้เห็นดาบิดเดเคอากลับมาเฝ้าเสานะครับได้เห็นแผง back four ที่เกือบจะดีที่สุดของทีมแอนนวันบิซาก้าลุคชอแม็กควายแล้วก็วิกตอร์ลินเดเลฟเพราะว่าใช่ครับทุกท่านคงจะคาดว่าคู่หูของแม็กควายจริงๆเนี่ยจะต้องเป็นวารานแน่ๆนะครับส่วนคู่มิดฟิลด์ตัวจริงก็ใช้เนมายามาติชเล่นร่วมกับดอนนี่ฟานเดเบกส่วนบรูโน่มาทำเกมอยู่ด้านหลังแดนเจมส์อองโตนี่มาซิยาแล้วก็เมสันกรีนวูดซึ่งต้องบอกว่าช่วงต้นเกมยูไนเต็ดเล่นง่ายด้วยนะครับเพราะว่าเอเวอร์ตันเนี่ยดันมาเสียประตูเร็วจากจังหวะมงคืนหลังพลาดก่อนที่จอร์แดนพิกฟอร์ดจะรับซองแต่ครับกรีนวูดก็เลยได้ยิงส้มหล่นเข้าไปจากนั้นเนี่ยทีมก็มาได้2 set piece จากเตะมุมแล้วก็แม็กควายมงเต็มศีรษะเลยนะครับแล้วก็อีกหนึ่งลูกมาจากฟรีคิกที่สวยมากๆของบรูโน่ เฟร์นันเดสเป็นไฮไลท์สำคัญของเกมนี้เพราะว่าบรูโน่แทบจะยังไม่เคยได้ฉลองประตูของตัวเองกับแฟนๆยูไนเต็ดในโรงละครแห่งความฝันเลยนะครับ น่าจะเป็นช่วงเวลาที่เขาได้สัมผัสอะไรแบบนี้บ้างแล้วครับแล้วลองคิดดูนะครับว่าถ้าเป็นเกมการแข่งขันจริงแบบพรีเมียร์ลีกไม่ใช่แค่เกมอุ่นเครื่องเนี่ยแล้วบรูโน่ยิงเข้าแบบนี้บรรยากาศจะยิ่งคึกคักมากกว่านี้แค่ไหนและปิดท้ายด้วยลูกโหม่งของดิโอโกดาโลในช่วงทดเวลาครึ่งหลังก็จบเกมชนะไปสบายๆครับ4-0ยูไนเต็ดมีนักเตะที่เล่นได้เข้าตาหลายคนนะครับแม็กควายกับจังหวะพาบอลขึ้นมาจากแดนหลังพามาถึงครึ่งสนามแล้วก็จ่ายให้บรูโน่หรือว่าลุคชอถึงหน้ากรอบเขตโทษเอเวอร์ตันนะครับก็เป็นเครื่องหมายการค้าของแม็กควายอยู่แล้วแน่นอนนะครับทุกท่านคงจะปลื้มกับฟอร์มของเนมันยามาติชที่เก็บงานเนียนมากทั้งการตัดบอลในกรอบเขตโทษการจ่ายบอลทะลุลายกองกลางของเอเวอร์ตันและการคุมจังหวะเกมที่เก๋าสุดๆนะครับพร้อมด้วยความขยันและก็การช่วยเชื่อมเกมของดอนนี่ฟานเดอเบกที่จริงอยู่นะครับเขาอาจจะเล่นเกมรับได้ไม่ดีนักนะครับแต่ว่าก็แทนที่ด้วยเซนส์บอลแล้วก็การเชื่อมบอลสั้นที่คล่องตัวครับนอกจากนี้นะครับเรายังเห็นเมสันกรีนวูดกับบทบาทใหม่ที่ขยับลงมาเล่นเป็นกลางรุกในบางจังหวะนะครับสลับกับบรูโน่ที่ไปยืนทางฝั่งขวาบ้างก็เป็นการสลับตำแหน่งกันนะครับซึ่งมันก็ทำให้กรีนวูดเนี่ยเริ่มจะเคยชินจากเกมกับเบรนท์ฟอร์ดก่อนหน้านี้ที่เล่นคล้ายๆกับกลางรุกในบางจังหวะบางช็อตของเกมเหมือนกันส่วนมาร์เซียลเข้าใจว่าเนี่ยเป็นเกมแรกหลังจากที่หายเจ็บไปนานครับทุกอย่างก็เลยยังไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่ครับส่วนครึ่งหลังเราได้เห็นปอป็อกบาได้ลงสนามท่ามกลางอนาคตที่ยังไม่ชัดเจนนะครับเจ้าป๊อกได้โชว์บอลยาวสวยๆไป 2-3 ครั้งซึ่งก็แน่นอนว่านี่เป็นการเรียกความฟิตของเจ้าตัวก่อนเริ่มฤดูกาลใหม่ที่ผู้สื่อข่าวระดับสูงยืนยันนะครับว่าโอกาสต่อสัญญากับทีมค่อนข้างจะสูงนะครับขณะเดียวกันเรายังได้เห็นสกอตต์แม็กโทมิเน่ไปยืนในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กด้วยซึ่งเชื่อว่ามันอาจจะเป็นหมากที่ทีมทดลองใช้เผื่อว่าจะได้ประโยชน์จากแม็กซอสในช่วงเปิดฤดูกาลก็เป็นไปได้นะครับกับตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กแบบนี้ส่วนดาโลที่วันนี้โหม่งประตูปิดท้ายหรือแม้แต่แบรนดอนวิลเลียมส์อันเดรสเปเรราอักเซโนเซเบ้ก็ได้ลงเล่นเผื่อว่าจะมีสังกัดไหนมาสนใจดึงตัวพวกเขาไปนะครับในช่วง 3 สัปดาห์สุดท้ายของตลาดซื้อขายนักเตะไม่ว่าจะเป็นสัญญายืมตัวหรือว่าสัญญาซื้อขาดก็ตามครับเกมนี้ทุกคนคงทราบนะครับว่าวารานกำลังเข้ารับการกักตัวครับเขาก็แอบชมเพื่อนๆอยู่ที่พักกับครอบครัวนะครับอบอุ่นมากๆเขาโพสต์รูปนี้ลงใน Instagram ของตัวเองด้วยส่วนซานโชเนี่ยโซชายืนยันนะครับว่าเจ้าตัวน่าจะมาซ้อมได้ในวันจันทร์นี้และอาจจะมีโอกาสลงเล่นในเกมวันเสาร์หน้าจะพบกับลีดส์ยูไนเต็ดนะครับแต่ก็ต้องขอแสดงความเป็นห่วงไปยังท่านมหาเทพเจสซี่ลินการ์ดที่ตรวจพบเชื้อโควิดเป็นบวกครับก็ขอให้เจสซี่หายไวๆและกลับมาช่วยทีมได้เหมือนเดิมนะครับปิดท้ายที่ข่าวย้ายทีมใหญ่ประจำคืนวันเสาร์กับดีลของโรเบลู ลูกากูครับที่ย้ายกลับมาเชลซีด้วยค่าตัวราว 97.5 ล้านปอนด์โดยสิ่งที่ยูไนเต็ดจะได้รับก็คือเงินค่าส่วนแบ่งการขายหรือว่า Sell on Clause ที่เคยทำเงื่อนไขนี้ไว้ครับตอนขายกับอินเตอร์เมื่อปี 2019 ตัวเลขก็จะอยู่ที่ 4 ล้านปอนด์ครับส่วนเงินที่อินเตอร์ทยอยผ่อนให้ยูไนเต็ดเนี่ยก็จะเหลืออยู่ที่ประมาณ 32 ล้านปอนด์ซึ่งก็ไม่เกี่ยวกันนะครับมันอยู่ที่ว่าอินเตอร์ที่ได้ค่าตัวจากลูกากูเนี่ยจะนำมาผ่อนจ่ายยูไนเต็ดตามงวดเดิมหรือว่าจะจ่ายเงินที่ค้างเอาไว้ที่เหลือทั้งหมด ซึ่งก็ต้องยอมรับนะครับว่าเงิน 4 ล้านปอนด์ตรงนี้ก็อาจจะมีประโยชน์ในการเพิ่มงบค่าเหนื่อยหรือว่าค่าตัวแม้ว่าจะเล็กน้อยก็ตามนะครับ ถ้าสโมสรปรับรายรับส่วนนี้ไปเป็นในส่วนงบประมาณการซื้อขาย เพราะเวลานี้ยูไนเต็ดยังคงต้องวางแผนปิดดีลขาออกให้ได้บ้างนะครับ ก่อนจะมาลุ้น 2 ดีลสุดท้ายที่เล็งไว้ก็คือตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับ แล้วก็แบ็คขวาอย่างเคียนทริปเปียที่มีข่าวอยู่ก่อนหน้านี้นั่นเองครับอย่าลืมนะครับว่าใครอยากจะคุยตามอิ่มเรื่องปีศาจแดงและรู้จักเพื่อนใหม่ครับผมฝากลิงก์ไปที่เชียร์วันคลับ Open Chat ด้านล่างนะครับกดไป add เข้ากลุ่มกันได้ และขอบคุณทุกท่านนะครับสำหรับทุกกำลังใจและทานน้ำใจที่สั่งซื้อเสื้อ This is my club ครับยังไง Inbox มาที่เพจ Red Store by ดูบอลกับแนทเพราะท่านคือส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือทีมแพทย์และพยาบาลครับซึ่งเวลานี้ทำงานกันหนักมากด้วยชุด PPE ซึ่งเป็นเกราะกำบังสำคัญให้กับพวกเขาอย่าลืมนะครับสนใจก็ Inbox ไปที่ลิงก์ด้านล่างนะครับสามัคคีคือพลังสู้ด้วยความหวังเพื่ออนาคตที่เปล่งปลั่งของกองทัพปีศาจแดงเพราะพวกเราคือครอบครัวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ขอบคุณ Suzuki Way of Life FIFA Online 4 และ Real Fan Travel and Sports